สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันตอนที่ สิบสาม นะครับ ตอนที่ สิบสาม นะครับ จะเป็นการขยายความ Member BY Line นะครับ Member BY Line นะครับ ก็คือการที่เราสร้างเส้นลายไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนเส้นลายให้เป็น Member เหล็กนะครับ ก็จะมีทั้งสองรูปแบบนะครับ อาจจะเป็นการเลือกเส้นไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Structure นะครับ Member นะครับ แล้วก็เลือกที่ลายตรงนี้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจากเส้นเมื่อกี้นะครับ ให้กลายเป็นเหล็ก Member นะครับ หรือ จะเป็นคลิก Member ก่อนนะครับ แล้วก็ Setting ค่าต่างๆให้ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Line นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก Select Line นะครับ ก็ Enter ครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เขาก็จะกลายเป็นเหล็ก Member นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ Member BY Line นะครับ เขาก็จะทำจะให้เราทำงานเร็วขึ้นนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ผมจะใส่เพจ ผมก็จะเลือกสี่เหลี่ยมไว้นะครับ แล้วก็มาที่เพจนะครับ ผมจะให้มันลงไปนะครับ ผมก็เลือกที่ท็อปนะครับ เพจหนาสิบ ยี่สิบมิลนะครับ ก็เป็น existing polyline ครับ แล้วก็กด create ครับ เขาก็จะสร้างแผ่นเหล็กขึ้นมาให้ครับ อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่เราร่างเส้นไว้นะครับ ร่างเส้นไว้ แล้วเราก็เปลี่ยนเส้นนะครับ ให้กลายเป็นเหล็ก member นะครับ ก็จะได้ทำงานไวขึ้นนะครับ ทางที่ดีนะครับ พยายามใช้ layer ให้เป็นประโยชน์นะครับ ตอนแรกถึงเราจะขี้เกียจตั้งชื่อนะครับ เราก็ยังไม่ตั้งก็ได้นะครับ แต่เราควรที่จะแยก layer ไว้นะครับ ตัว layer นี่มีประโยชน์มากนะครับ เวลาเราทำงาน บางทีเราไม่อยากใช้คำสั่ง hide object นะครับ พร้อมกันทีละเยอะๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่งนี้นะครับ มันจะมีสองอันนะครับ มันจะมีปิดหลอดไฟกับแช่แข็งตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นปิดหลอดไฟ ถ้าใช้คำสั่งปิดหลอดไฟ เวลาเราสมมติเราปิดแล้วนะครับ ถ้าอย่างเรามาเลือก isolate ตรงนี้ใช่ไหมครับ พอ isolate ปุ๊บเขาก็จะทำงานเฉพาะ ไอ ที่ isolate แต่สังเกตตัว feed นะครับ ตัว feed เขาก็จะทำงานอยู่ครับ และหลังจากนั้น ถ้าเราเปิดไฟทั้งหมดนะครับ เขาจะกลับมานะครับ แต่ถ้าเราใช้ feed นะครับ feed ทิ้งไว้นะครับ เขาก็จะถูกปิดไปทั้งสองถึงเราจะเปิดดวงไฟ เขาก็จะยังไม่กลับมานะครับ ก็จะช่วยในการทำงานแบ่งแบ่งหมวดหมู่ในการปิดหลอดไฟได้นะครับ ปิดได้นะครับ อย่างเราจะเลือกแบบกรองเอาตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ บนหัวตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้นะครับ เขาก็จะแบบนี่ครับ ปิดก็จะมารวมกันนะครับ อย่างอันนี้ก็คือปิดมารวมกันแล้วเปิดก็จะมารวมกัน มันสามารถจำแนกได้นะครับ อย่างอันนี้สีก็จะรวมกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเนม เขาก็จะเอาตัวเลขศูนย์ขึ้นก่อนนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ตัวเลขจะขึ้นก่อนครับ ส่วนอันนี้ก็จะเรียงตามตัวอักษรนะครับ ตรงนี้มันจะช่วยได้นะครับ ช่วยทำงานเร็วขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ลองซ้อมมือกันดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้สนุกกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD สาม ดี Plant ครับ ครับ สวัสดีครับ